เรื่องหัวล่างนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับผม มันยังบอกไม่ได้ 100% นะครับผมบางข้อก็มีบนบางข้อก็มีล่างนะครับมันสามารถออกมาล่างได้ตลอดเลยนะครับสายดำเจาะเกาะทีนี้อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมทำแล้วผมจะเจอแบบนี้นะครับผมอย่างเช่นเอา ลูกดำนะครับชั้นลูกดำมาเป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์เนี่ย นะครับถ้าไปผสมต่างสายเนี่ย เปอร์เซ็นต์ถ้าช่วงต่างสายหัวบนก็จะออกหัวบนนะครับจะออกหัวบนนะครับแต่ถ้าเอาดำบวกดำมาไขว้กันนะครับผมมาไขว้กันเนี่ย ชั้นลูกต่อให้เป็นตัวพ่อบนแม่บนนะครับลูกออกมาจะติดล่างเยอะนะครับผมจะมีติดล่างนะครับ แต่นะครับ ผมก็ลองผสมดูนะครับเอาไก่หัวล่างนะครับ ผสมกันนะครับ ล่างนะครับพ่อพันธุ์เป็นหัวล่างเลยล่างแบบว่ามุดแบบอยู่ใต้ขาเลยนะครับปรากฏว่าลูกออกมาหัวบนนะครับฉะนั้นมันเหมือนมีระยะห่างนะครับอันนี้ที่ผม ใช้ประสบการณ์ของผมที่ทำสายดำนะครับสายอื่นไม่รู้แต่เอาเฉพาะสายดำก็คือพอชุดแรกเนี่ยบนนะครับหัวออกมีติดล่างเพราะเลือดดำเข้มแต่พอเอาหัวล่างใส่ล่างนะครับมันออกมาบนนะครับก็คือว่ามันสามารถ เลือดมันจะเหมือนกับว่ามันวนนะครับวนพอถึงจุดที่มันเข้ม มันก็ลงเป็นหัวล่างเหมือนดำเจาะเกาะนะครับ โดยเฉพาะสีสันนะครับผมจะเห็นชัดเจนเลยบางทีเอา สีเทาผสมสีเทานะครับออกมาสีเขียวปีเลยนะครับผมอย่างนี้ครับผมมันก็คือออกไปตาม ดำเจาะเกาะเลยนะครับมันออกเข้มไปทางดำเลยนะครับก็ ที่ผมทำประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าสายของผมเนี่ยสายไหนที่มันให้ลูกหัวบน ถ้าจะเอาไปเติม ก็น่าจะเป็น ตัวเมียที่ติดสายพิทักษ์ภูธรนะครับผมอย่างแรมบ้านะครับผมแรมบ้า แล้วก็ไกรทองนี่ครับผมเอาตัวเมียลูกไกรทองไปผสมสายอื่นเนี่ยออกมาบนครับ